คุณคิดว่าธี่หยด 3 จะทำเงินถึง 1,000 ล้านบาทไหมครับ เพราะว่าหนัง 2 ภาคแรกเนี่ยทำเงินทั่วไทยไปมหาศาลเป็นประวัติการณ์ของหนังผีไทยเลยนะ หนังในภาคแรกเนี่ยสร้างจากเรื่องจริงเป็นเรื่องเล่าในรายการ The Ghost Radio ที่พี่ยักษ์เนี่ยไปโชว์ถือปืนยิงผีในไร่อ้อย ภาคนี้ทำรายได้เปิดตัววันแรกฟาดไปถึง 39 ล้านบาท และตลอดการฉายหนังทำเงินไปถึง 500 ล้านบาททั่วประเทศ ส่วนหนังในภาคที่ 2 มีพี่ยักษ์ควงลูกซองบุกดงขโมดตามหาตาพวงและคิวผีชุดดำทำรายได้เปิดตัววันแรกไปที่ 80 ล้านบาท ตลอดการฉายเนี่ยทำรายได้ไปถึง 800 ล้านบาทเลย จะเห็นได้ว่าหนัง 2 ภาคแรกเนี่ยคนแห่ดูกันวันแรกจนโรงแตกบางคนเนี่ยจองตั๋วแทบไม่ทันไม่มีที่นั่งดู และเรื่องราวในภาค 3 นี้พี่ยักษ์และพรรคพวกต้องบุกไปช่วยน้องยี่ยิงผีในป่าบงสนอดเบียงที่ภาคนี้ไม่ได้มีแค่ผีชุดดำตัวเดียว กลายเป็นหนังแอคชั่นสุดมันที่มีความสยองขวัญอยู่ด้วยสนุกแน่นอน และเพื่อนๆล่ะคิดว่าหนังภาคนี้จะทำรายได้เปิดตัววันแรกอยู่ที่เท่าไหร่ และใครที่พลาดดู 2 ภาคแรกในโรงแล้ว ภาคนี้ไม่ควรพลาดต้อง day one เท่านั้นไม่งั้นโดน spoil แน่ แต่ถ้าใครกลัวโรงหนังใกล้บ้านที่นั่งเต็มกลัวซื้อตั๋วไม่ทัน วันนี้สามารถเข้าไปจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วที่แอปเมเจอร์หรือที่หน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา และที่พิเศษสุดๆครับ ใครที่จองตั๋วล่วงหน้าหนังเรื่องธี่หยด 3 จะได้มีสิทธิ์ลุ้นบินไปสิงคโปร์ร่วมทริปสุดหลอน 3 วัน 2 คืนเที่ยวสวนสนุกระดับโลก Universal Studio เพียงแค่คุณจองตั๋ว 1 ที่นั่งขึ้นไป คุณจะได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ใบเสร็จมี 5 รางวัลรางวัลละ 2 ที่นั่ง ใครที่ยังไม่ได้จองตั๋วรีบเลย ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น แล้วไปล่าท้าผีกันกับหนังเรื่องธี่หยด 3 เข้าฉายวันที่ 1 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์